กินขนมจีน ผัก กินขนมจีนกับ โคตรเผ็ดอ่ะ นี่พริกแบบ เยอะมาก ขนมจีน ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ทำเอง นัว ผักกะหล่ำ แตงกวาพยายามจะทำให้มันสวย มัน มันสวยได้แค่นี้ โอ้ยร้อน ใส่น้ำปลาดีกว่า
Food. Mom, that's so shit.
เอาเลยใส่น้ำปลา ไม่ต้องมาคุยกับแม่เลย แม่กำลังกิน
Mom.
หืม
That is so bad.
Rocket. อืม ลิ้นด้วย อืมเออ อร่อย ผักดองไม่มี ก็เลยกิน บีทรูทหรอ เหมือนกันใกล้เคียง เหมือนเปรี้ยวๆ เป็นผักดอง ดีงาม หิว เล็บวายมันเต้นระบำในท้องนะ มันก็เลยต้องมาหาอะไรเผ็ดๆกินนะ อืม อืมลืมกระเทียม เนี่ยตัดกระเทียมก่อน เอาหัวสดๆกันไปเลย ปอกกระเทียม พูดเพื่อ อธิบายไง ดูกันเอง อืม โหแบบสดๆอะชอบมากๆ พริกน่าจะเอาพริกนี่มันพริกป่น โอ้โหโคตรเผ็ดเลยพริกพริกป่น อืม อื้อหือ นัว ร้อน คราวนี้แหละ กินปากมาเลย อื้อหือ กระหล่ำปี แตงกวา